สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำนายดวงนะครับให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นดวงความรักนะครับผมประจำเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะครับผมเรามาดูกันว่าดวงความรักของคนที่เกิดในวันเสาร์เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับผมก็จะทำสคริปต์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ ปักหมุดด้านล่างนะครับผมถ้าใครที่อยากจะเข้าไปดูของช่วงของตัวเองก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมและก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับผมช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า500กว่าคนแล้วนะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับเป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับผมดูดวงให้ฟรีคนละ1คำถามในวันเสาร์นี้นะครับเวลา1 ทุ่มนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับผมช่องทาง Facebook ผมก็จะลงไว้ให้ในคลิปอธิบาย ด้านล่างนะครับผมสามารถกดติดตามเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าใครที่อยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ฟรีออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็ตามกติกานะครับผมกดติดตามแล้วก็บอกผมด้วยนะครับผมว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมแล้วก็เขียนคำถามพร้อมชื่อเล่นและอายุไว้ได้เลยนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำนายกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอเรียนเอาไว้เหมือนที่เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายดวงแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วคำทำนายอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมนะครับไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาขอดวงความรักให้คนที่เกิดวันเสาร์นะครับสำหรับคนมีคู่นะครับผม ขอดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะครับที่เกิดในวันเสาร์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนมีคู่นะครับผม ที่เกิดในวันเสาร์นะครับผม ดวงความรักของคนมีคู่นะเหมือนกับว่าคนคนนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ คุณคบอยู่แล้วคุณรู้สึกดีกับเขานะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณโฟกัสมานานเหมือนกับว่ามีค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยถึงจะผ่านกันไปอะไรยังไงเขาก็ยังกลับวนเวียนกลับหาคุณนะแล้วช่วงที่ผ่านมาก็เหมือนกับอะไรอะไรต่างๆมันจะดูดีมันจะดูแบบว่ามีความสุขมีความสมหวังกันนะแต่พอมาเข้ามาในเดือน ใกล้ๆกับช่วง กรกฎาถึงสิงหาเนี่ยกลับมีลักษณะของการที่แบบว่ามีคนมีมือที่3เข้ามาวุ่นวายกับความรักกับคู่ของคุณนะแล้วทำให้คุณก็รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสบายใจนะคุณมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเหมือนกับว่าคู่ของคุณเนี่ยก็มีอะไรที่ปิดบังแล้วเหมือนกับว่า จะทำให้คุณมีปัญหากันนะมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหากันนะครับผมมีไพ่ขึ้น The Death มาในเดือนสิงหาคมนี้นะอาจจะมีมือที่3เข้ามาวุ่นวายกับคนรักของคุณนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ คุณจะสามารถเคลียร์กันไปได้นะครับผมเพราะว่าไพ่ขึ้นมามีภาพของ High Priestess ขึ้นมาเป็นภาพของการที่เขาพยายามเข้ามาแทรกแซงกับคนรักของคุณหรือว่าทางคุณอะไรก็ตามนะครับผมแต่ว่าแล้วก็ทำให้คุณแบบว่ามีการลักษณะของการที่แบบว่า มีปากมีเสียงหรือมีการแบบว่าพูดคุยกันมีอะไรต่างๆกันแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมคู่ของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจที่จะตัดความสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะครับผมอาจจะมีการที่แบบว่าพัฒนากันไปได้ดีมากขึ้นนะเหมือนก็พูดได้ง่ายว่ามีมือที่3พยายามเข้ามาแทรกแซงแต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยไม่ได้เล่นด้วยนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะเลือกคุณนะหรือว่าคนที่มีอยู่ก็ตามนะที่มีอยู่ก็ตามที่มีคนที่มีพันธะมีมือที่3เข้ามาแทรกแซงเข้ามาอะไรเนี่ยคุณจะมีลักษณะของการได้เคลียร์กันนะในเดือนสิงหาคมนี้นะแล้วเป็นการเคลียร์กันที่ไปในทิศทางที่ดีนะเพราะว่าขึ้นมาทั้ง3เหรียญขึ้นมาทั้ง Queen of Wands แล้วก็ขึ้นมาทั้ง สองไม้เท้านะครับผม Two of Wands Two of Wands นี่ก็เป็นภาพของการที่แบบว่ามีการได้เคลียร์กันนะครับผม กับเรื่องของคนสองคนนะเนาะกับรักสามเศร้าที่มันเกิดขึ้นมานะครับผมมีการได้เคลียร์กันมีการได้พูดคุยกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการพูดคุยหรือการตกลงกันเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางที่ดีนะไม่ได้บอกว่าคุยกันเสร็จแล้วคุณเลิกหรือคุณแตกหักกับคู่ของคุณนะแต่จะมีมือที่3เข้ามาพัวพันเข้ามาแทรกแซงเข้ามาพยายามที่จะแทรกแซงหรือมาปั่นป่วนกับความรักของคุณแต่คุณจะผ่านมันไปได้นะครับผมเพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยยังรักคุณดีอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหาถึงแม้ใครที่พยายามจะมาบ่อนทำลายก็ตามนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้มาในเชิงชู้สาวก็ได้นะแต่อาจจะมาในลักษณะของการที่แบบว่าเป็นญาติหรือเป็นมือที่3หรือเป็นอะไรมาแทรกแซงกับความรักของคุณทั้งคู่นะทำให้มีปัญหาที่เกิดขึ้นปากมีปากมีเสียงกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะเคลียร์กันได้นะแล้วก็คนที่พยายามเข้ามาแทรกแซงเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองออกไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนมีคู่ที่เกิดใน วันเสาร์นะครับผม ถ้าใครที่ว่ามันไม่ตรงกับที่ผมทำนายเนี่ยก็ถือว่าดีไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้เราก็ดูเป็นดวงส่วนรวมนะครับผม ซึ่งถ้าคู่ไหนที่มีปัญหามือที่3ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับผมเดี๋ยวเขาจะแพ้ภัยของเขาเองแน่นอนครับผมสำหรับคนที่มีคู่ที่เกิดในวันเสาร์นะครับผม ต่อไปนะครับผมสำหรับคนมีคนคุยนะครับ สำหรับคนมีคนคุยนะครับผม โอ้สำหรับคนมีคนคุยเนาะคนที่คุณกำลังคุยหรือกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่คุย บุคลิกดีดูเป็นคนดีดูเป็นแบบนักบุญเหมือนเป็นธรรมะธรรมโมด้วยนะครับผม เป็นคนที่ดูแบบว่าพูดจาดีมีหลักการนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีคารมดีนะที่สำคัญเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยอมคุณมากๆด้วยนะครับผมมีภาพของการอดทนอดกลั้นมีภาพของการยอมซึ่งกันและกันนะแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนในอดีตของคุณนั้นยาวนานอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยหรือว่ามีภาพลักษณ์คล้ายๆกับแฟนเก่าของคุณนะครับผมตีความได้2อย่างนะแล้วก็มีภาพของคนเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละที่ฉันรอมานานนะครับผมดวงความรักของคนมีคนคุยเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาดูดีนะไม่เหมือนคนมีคู่ คนมีคู่นี่มีคนพยายามแทรกแซงแต่ว่าเขาก็จะผ่านกันไปได้นะครับผมเขาก็จะไอคนแทรกแซงก็จะเบียดความรักเขาไม่ได้นะแต่ของคนมีคนคุยเนี่ยค่อนข้างจะดูดีนะค่อนข้างจะโรแมนติกนะครับผมเหมือนกับว่าเป็นคนที่คุณคอยมานานนะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าจะได้เริ่มต้นอะไรไปด้วยกันนะมีเกณฑ์ที่อาจจะว่าถ้าคนที่ยังคุยกันอยู่แล้วก็ยังที่อยู่ในขั้นที่จะตกลงเป็นแฟนกันมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ตกลงเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนรักกันในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะมาสวยนะครับผมค่อนข้างที่จะมาสวยนะสำหรับคนคนนี้นะครับผม เดี๋ยวดูต่อนะครับผม อันนี้ดูไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะแต่ว่าคนคนนี้เขามีภาพของการที่ค่อนข้างที่จะยอมคุณมีการอดทนอดกลั้นให้กับคุณด้วยนะครับผม ค่อนข้างเป็นคนดีครับผม โอ้ โหคนคนนี้มาดีมากเลยนะครับผมมาดีมากเลยนะเขาค่อนข้างที่จะ มีภาพของการที่ค่อนข้างที่จะหวังกับคุณสูงด้วยนะแล้วก็ค่อนข้างที่เขาอยากที่จะเริ่มต้นสร้างอนาคตสร้างอะไรแบบคุณแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งสวยงามเลยนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะมีความเป็นแบบ The World คู่กันเลยนะเป็นความรักที่สดใสเลยนะสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผมถ้าเปิดมาไพ่ออกมาแต่ละใบนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเลยนะครับผมจะค่อนข้างที่จะแบบสดใสซาบซ่าเป็นช่วงที่แบบว่าโรแมนติกซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนกับว่า หวานซึ่งกันและกันเลยนะครับผมมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์จากแค่คนคุยเนี่ยขึ้นไปเป็นคนรักหรือเป็นแฟนเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับผมสำหรับเดือนสิงหาคมที่จะกำลังจะถึงสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นี้นะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีนะถ้ามันเป็นอย่างที่ผมทำนายนะครับผมขอให้คุณได้คบกันได้คนเป็นคนรักกันเป็นแฟนกันไวๆด้วยตามคำทำนายด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดู ดวงของคนโสดนะครับที่เกิดในวันเสาร์นะครับผม มาดูชาวโสดกันบ้างนะครับที่เกิดในวันเสาร์นะครับผม คนโสดนะที่เกิดในวันเสาร์นะครับผมช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเป็นเดือนที่คุณไม่ค่อยจะอยู่สุขนะคุณเหมือนคุณจะแบบว่าเฮ้ยคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นไปเรื่อยแต่คุณไม่ค่อยจะโฟกัสไม่ค่อยจะอยากอะไรกับใครนะเหมือนกับอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าหูเข้าตากันไปหมดเจอใครมาก็เจอไม่ค่อยถูกใจนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะแบบว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ค่อยถูกใจคุยแล้วก็ขวางหูขวางตา นะครับผมถ้าคุณเป็นผู้ชายก็คุณไปคุยกับใครก็รู้สึกไอ้คนนี้ยังไม่ใช่คนนี้ยังไม่โดนนะทำให้คุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะฟรีค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงไปเลยนะครับผมพอเข้ามาในช่วงใกล้ๆจะเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันอยู่ของฉันคนเดียวก็ได้ฉันโสดอย่างนี้ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะทำให้คุณมีลักษณะของความที่รู้สึกอยากที่จะไปเรื่อยๆมากกว่ายังไม่อยากจะโฟกัสกับใครนะครับผมในเดือน ในช่วงที่จะเข้าสู่ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมแต่เจ้ากรรมนายเวรนะครับ หนีไม่พ้นนะผมว่าเดือนสิงหาคมนี้คุณจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกหวานรู้สึกโรแมนติกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในสภาพของคนที่รู้สึกอยากจะโสดและอยากจะพอแล้วฉันไปเรื่อยๆของฉันก็ได้แต่ว่าเวรกรรมเลยนะครับเดือนสิงหาคมนี้คุณจะเจอคนที่มาทำให้คุณรู้สึก อ่อนโยนรู้สึกถึงความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่รู้สึกอะไรอะไรมันขวางหูขวางตาคุณไปสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับผมมาเข้าในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกถึงความอ่อนโยนถึงความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคนโสดนะครับที่เกิดในวันเสาร์นะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมโอ้ โอ้แน่นอนแล้วไพ่ประกบมา3ใบเนี่ยคือคุณจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกสัมผัสกับความรักได้อีกครั้งหนึ่งนะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของคุณที่มันขาดไปอ่ะที่มันรู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเป็น9เหรียญเป็นอะไรที่มันขาดไปมันจะได้รับการเติมเต็ม ในเดือนสิงหาคมนะถ้าคนโสดมีเกณฑ์สูงมากเลยนะครับผมที่จะเจอคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณโฟกัสกับคนคนนั้นนะครับผมหลังจากที่คุณรู้สึกแบบ freedom มานานนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะนะคุณจะเป็นแบบว่า Queen of Pentacles เป็นแบบว่า Ace of Cup เลยนะครับผมมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นอยากที่จะเปิดใจตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะดวงความรักค่อนข้างมาแรงนะสำหรับคนโสดนะครับผมมีเกณฑ์ที่ได้เจอคนที่คุณอยากจะจริงจังด้วยในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม ครับผมก็จบการทำนายของดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วสำหรับช่อง Tarot with Tul ถ้ามีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับทุกคำแนะนำทุกคำคอมเมนต์เนี่ยมีคุณค่าสำหรับช่อง Tarot with Tul นะครับผมและสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับและถ้าใครกดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ